สวัสดีครับผมกาแต่ต้องการ Ultra Anime คลิปนี้ก็จะเป็นความความรู้สึกหลังดู Ultraman Trigger ตอนที่เจ็ดแล้วก็แปด ก็สรุปคร่าวๆตอนตอนนี้ก็เป็นตอนที่อุลตร้าแมนเซต ข้ามมาที่จักรวาลของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ โดยมีสัตว์ประหลาด ที่มาในตอนนี้ก็จะ มีเอ่อ มนุษย์ดาวบาบาราซ่ารุ่นที่สี่แล้วก็ตอนที่แปดก็เป็นดาด้า นะ ฮาวเวิร์ดดาด้านะนะครับ แล้วก็เปิดเผยสาเหตุที่เซตไรเซอร์ของอุลตร้าแมนเซตเนี่ยพังเพราะเพราะเพราะว่าเอาไปสู้กับอ่า เพราะว่าฮารุกิเอาไปสู้กับ มนุษย์ดาวบาบาราซ่าเนาะซึ่งถ้าเทียบกับสมัย ของเซตที่ จีทำจีไรเซอร์พังเพราะสู้กับ สู้กับกิวาริส ที่ที่ที่คือชีพมามันก็ดูจะอืม เพราะว่ามนุษย์ดาวบาบาบาราซ่ามันไม่มันไม่ใช่ตัวรับบอสอะไรขนาดนั้นนี่เนาะ มันก็จะดูแบบ ดูพังง่ายไปสักหน่อยมั้ง ซึ่งก็มาฝากให้อาคิโตะซ่อม แล้วก็ยืม ยืมใช้เอ่อกัสปาร์คเลนในการแปลงร่างไปก่อน ซึ่งตอนที่ ซึ่ง ซึ่งในช่วงตอนนี้เนี่ยก็ เหมือนเซตนี้ก็จะ hard sell มากเลยล่ะครับ <laughs> ก็แปลงครบทั้งห้าร่างเลย มันก็จะสอดคล้องกับที่มี เซตของเอ่อ กัตไฮเปอร์คีของอุลตร้าแมนเซตออกออกออกมาขายในแบบพีพีบันไดพีบันไดในช่วงนี้นะ แล้วหลังจากตอนนี้เนี่ยฮาฮาฮารุกิก็ยืมกัสปาร์คเลนไปใช้ชั่วคราวก่อน แล้วก็ทิ้ง ทิ้งเซต ทิ้งทิ้งเซตไดเซอร์ไว้แล้วนะ ก็คงต้องกลับมาเอาในในตอนตอนหน้าๆแล้วนะครับ อืมถ้าเทียบกับในซีรีส์เซตที่จี๊ดกลับมาอีกรอบเนี่ยก็เป็นตอนที่เซตได้ร่างใหม่ก็ไม่ไม่รู้ว่าซีรีส์ซีรีส์นี้จะเหมือนกันด้วยหรือหรือเปล่าแล้วแล้ว ถ้าจากข้อมูลข่าวลือเนี่ย ช่วงที่ทริกเกอร์ได้ร่างใหม่เนี่ยทริกเกอร์ดาก็ก็ออกมาแล้วเนาะ ก็ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเออเซต ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนเซตเนี่ยจะจะได้สู้กับเรื่องเรื่องแห่งความมืดมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดด้วยหรือเปล่าเพราะว่า เหมือนบทเหมือนบทมันมันจะดู เลี่ยงกันกันกันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนเหมือนกัน ประเด็นอื่นที่สังเกตประเด็นอื่นที่น่าสนใจที่สังเกตเห็นก็ เบิร์ดดาด้าที่ ออกมาตอนที่แปดมีความสามารถเข้า เป็นเป็นไวรัสเข้าไปในอุปกรณ์ได้ ซึ่งเอ่อที่สังที่น่าสังเกตคือ prop ของมือมือถือในเรื่องนะครับมันดู มันดูเอ่อแปลกๆดูไม่เข้ากับยุคนี้สัก ดูไม่เข้ากับยุคนี้หรือ ไม่ คือดีดีไซน์มันไม่ มันดูถึงมันมันจะมันถึงมันจะดู ล้ำยุคแต่ดีแต่ตัวดีไซน์เนี่ยมันดูแปลกๆน่า อย่างเช่นเออหน้าจอไม่เต็มบ้างอะไรประประประมาณนี้ และปุ่มและปุ่มกับ แถบแล้วก็ดูคุ้นๆเหมือน อะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็มีข้อมูลของเอ่อ รูปแบบมังกรของยานเนิร์ดเดซซีที่ปล่อยออกปล่อยออกออกออกมาแล้วก็คิดแล้ว แล้วก็ภาพของ ไฮเปอร์คีของเนิร์ดด้วยก็น่าจะใช้คู่กันละละมั้ง ส่วนดีไซน์ยานในรูปแบบของมังมังกรเนี่ย ตอนนี้ก็ยังยังยังดูแปลกๆอยู่ก็คงต้องรอดูในหนังต่อไป ละนะละนะครับ ว่าจะสวย กว่าที่เห็นนี้หรือเปล่า แล้วก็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 ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากเพจอุลตร้าซีโร่ไฟด้วย นะครับ อืม คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับ อืมตกลงตกลงอะไรไปหรือเปล่านะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับชวัส